สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าวันนี้นะจ๊ะ เอาความคลั่งรักของประเทศเกาหลีนั้นมาฝากเพื่อนๆกันแล้ว คลั่งรักใครไม่คลั่งมาคลั่งรักน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะจ๊ะ ว่าแต่เพื่อนๆคงงงว่าเอ๊ะแอดเกาหลีเนี่ยเกลียดลิซ่ามากเลยไม่ใช่หรอ ก็อาจจะอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะแอดก็ไม่รู้แต่ว่าเท่าที่แอดเอาข่าวมาวันนี้เนี่ยกระทู้ข่าวใหญ่ๆของเกาหลีเนี่ยนะก็จะต้องมีน้องลิซ่าของเราติดสอยห้อยตามแบบเหมือนเป็นการเรียกกระแสไกลๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่น้องลิซ่ายังแบบเดบิวต์หรือเป็นนักศิลปินใหม่ๆเนี่ยเกาหลีแทบไม่ค่อยเขียนข่าวถึงน้องลิซ่าของเราแม้แต่นิดเดียวเลยนะขยันเขียนแต่ข่าวเสียหายโจมตีนั้นนะที่จะมีข่าวดีๆสักทีนึงใช่ไหมล่ะจ๊ะแต่หลังจากน้องลิซ่าของเราออกจาก YG แล้วก็มีชื่อเสียงดังระดับโลกมีแต่คนต้องการตัวเนี่ยดูเหมือนว่าทางเกาหลีนั้นจะเขียนถึงน้องลิซ่าของเราบ่อยขึ้นนะจ๊ะว่าแต่จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ตามมาฟังแอดกันเลยจ้าเพราะต้องบอกว่าแต่ละข่าวนั้นอวยยศไม่ไหวเหมือนแบบยกน้องลิซ่าเป็นต้นแบบแล้วหนึ่งกรบอะไรอย่างนี้อย่างก่อนหน้านี้ก็เอาโพลในประเทศไทยที่น้องลิซ่าเนี่ยเป็นขวัญใจวัยเด็กนะจ๊ะเอาไปออกที่เกาหลีแล้วล่าสุดทาง BNT News Korea ก็ออกมาบอกในกระทู้ที่หัวข้อว่า Beauty Styling ก็คือยกตัวอย่างทรงผมสั้นเหล่าคนดังที่เหมาะสำหรับคนที่ไว้ผมยาวมาเป็นเวลานานแล้วอยากเปลี่ยนสไตล์ตัวเองให้แตกต่างจากเดิมไปเลยแล้วเขาก็ยกตัวอย่างของน้องลิซ่าจริงๆก็มีศิลปินคนอื่นๆด้วยแต่จะไม่มีน้องลิซ่าก็ได้ไงโดยอยู่ดีๆเขาก็หยิบน้องลิซ่าของเราไปยืนงงกลางดงศิลปินเกาหลีเขาบอกว่าอย่างเช่นน้องลิซ่าทรงผมยาวประบ่าพร้อมลอน volume เหมาะสำหรับผู้ที่รู้สึกเบื่อกับการจัดแต่งทรงผมเวลาตัดสั้นเนี่ยควรหันไปพึ่งสไตล์ทรงผมแบบลิซ่ากันเลยจ้าโอ้โหหันไปพึ่งเลยนะเหมือนประมาณว่าประหนึ่งว่าเธอไว้ทรงนี้สิต้องไว้นะเพราะว่าจะสวยแบบนี้อะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่น้องลิซ่าขอบอกว่าชุดนี้ทรงนี้ก็ไม่น่าจะรอดง่ายๆนะจ๊ะแต่น้องลิซ่าของเราออกมาแบบกรี๊ดห้างแตกไปแล้วหนึ่งกลุ่มนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าสวยพิฆาตมารทุกลุคทุกทรงจริงๆแต่มันมีเหตุผลอยู่ในกระทู้ต่อมานี่แหละเพราะว่าทางสถาบันที่เขาชื่อว่า You Color Body Store สถาบันทำวิจัยโครงสร้างกระดูกเพื่อให้ทราบว่ารูปร่างของตัวเองนั้นเป็นอย่างไรและเหมาะสมกับการแต่งตัวแบบไหนเขาเนี่ยมีการยกน้องลิซ่ามาพูดกันอีกแล้วจ้าซึ่งเป็นสถาบันในเกาหลีอีกเช่นกันนะเพื่อนๆนะเขาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยถูกยกเป็นตัวอย่างในการให้คำแนะนำสำหรับโครงสร้างกระดูกประเภทธรรมชาติซึ่งเป็นหุ่นนางแบบที่ดูดีกับเสื้อผ้าจุดศูนย์ถ่วงสูงและไหล่กว้างแล้วก็มีต่อนะเขาบอกว่าโครงกระดูกมีความโดดเด่นถ้าน้ำหนักขึ้นไซส์ก็จะเพิ่มขึ้นตามทุกสัดส่วนแต่ว่ากันว่ารูปร่างประเภทนี้น้ำหนักค่อนข้างขึ้นยากสถาบันจำแนกโครงสร้างกระดูกเนี่ยเขาบอกออกแบบเป็น3ประเภทมีเวฟและก็ธรรมชาติซึ่งสถาบันแบบนี้กำลังได้รับความนิยมในเกาหลีเหมือนกับที่ไปดูว่าเราเหมาะกับโทนสีไหนที่น้องลิซ่าไปดูก่อนหน้านี้เช่นกันนะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่าเพียงแต่สถาบันนี้เนี่ยจะช่วยเราในการพิจารณารูปร่างโดยวินิจฉัยโครงสร้างกระดูกเพราะว่าว่ากันว่าการแต่งตัวให้เข้ากับโครงสร้างของกระดูกเนี่ยทำให้ดูผอมเพรียวขึ้นมีสัดส่วนดูมีสไตล์มากขึ้นเนื่องจากการเลือกวัสดุและความพอดีที่ให้เหมาะกับรูปร่างแต่ละแบบที่แตกต่างกันนั่นเองจ้าซึ่งน้องลิซ่าของเราจัดอยู่ในโครงสร้างกระดูกแบบประเภทธรรมชาติที่ใส่อะไรก็สวยเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่โครงกระดูกแบบนี้นะจ๊ะก็ ยากนิดหนึ่งแถมน้องลิซ่าของเราไม่ใช่แค่โครงกระดูกธรรมชาติไม่พอ น้องลิซ่าของเรายังหุ่น9ต่อ1อีก oh my god จะ perfect ไปไหนก่อนจ้ะเกิดมาเพื่อเป็นนางแบบศิลปินไอดอลระดับชาติระดับโลกนั่นเองนะเพื่อนๆนะอ๋อ แล้วถ้ายังคลั่งรักไม่พอนะจ๊ะ มาดูกระทู้อีกอันนึงที่อยู่ในนาเวอร์เกาหลีจ้า เพราะมีบล็อกบล็อกหนึ่งเขายกถึงซอฟต์พาวเวอร์ของแทร่ของน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะมา โดยใช้ช่วงเวลาสำคัญอย่างวันจะขึ้นปีใหม่อย่างวันที่ 31 ปิดท้ายปีในประเทศไทยจ้า ซึ่งบล็อกนี้เขาบอกว่าเป็นบล็อกการเดินทางของคุณจงมินและทูฮงกิเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยทั้งสองคนนี้นะจ๊ะเขาลงทุนนั่งรถไฟจากโคราชไปเที่ยวบุรีรัมย์ตามรอยบ้านเกิดของน้องลิซ่าของเราเพื่อไปทานลูกชิ้นยืนกินที่น้องลิซ่านั้นบอกว่าชอบกิน โดยตั้งมั่นว่าต้องไปกินที่ร้านโปรดของน้องลิซ่าเท่านั้น แถมยังบอกขอบคุณลิซ่าด้วยที่แนะนำลูกชิ้นเสียบไม้ เพราะว่ามันสะดวก คุณสามารถถือมันกินได้ทุกที่ ราคาก็ไม่แพง ตามขนาดและจำนวนคุณภาพรสชาติก็เหมาะสม และคุณยังสามารถรับประกันผักและเครื่องเทศได้มากเท่าที่คุณต้องการด้วยจ้า โอ้โห เห็นปะคนเกาหลีก็ต้องรู้จักอะไรอะไร ลูกชิ้นยืนกินนั่นเองจ้า ซึ่งอยู่ในบ้านเกิดของน้องลิซ่าแสดงว่าก็มีคนรักน้องลิซ่าจริงๆเนี่ยตามมาถึงประเทศไทยกันเลย แล้วก็มานั่งรถไฟแบบว่าสมบุกสมบันนะจ๊ะ ก็ต้องรู้ว่ารถไฟประเทศไทยนั้นไม่มีแอร์นะจ๊ะ <laughs> แต่ก็มีแอร์บางขบวนแต่เขาน่าจะเลือกรถไฟที่แบบเป็นตากอากาศนู่นนี่นั่นเพื่อซึมซับความเป็นแบบ classical ของประเทศไทยนั่นเองนะจ๊ะ Thailand Only อยู่ที่นี่แล้วนะจ๊ะ แถมพลังนี้ก็มาจากซอฟต์พาวเวอร์หรือพลังนุ่มของน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะเพื่อนๆนะอ๋อ <laughs> อ่ะก็มาบอกถึง Impact ที่มีต่อเกาหลีที่มากขึ้นทุกวันทุกวันหลังจากที่น้องลิซ่าออกจาก YG แล้วก็เป็นอิสระเนี่ยรู้สึกว่าความชัดเจนของสื่อต่างๆ และอะไรเนี่ยก็เริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าดึงน้องลิซ่าไปอยู่ทุกโพสต์ของทุกสำนักงานข่าวจริงๆ นั่นเองนะครับ เอออ่ะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยศิลปินคนหนึ่งซึ่งแอดต้องขอชื่นชมเขามากๆว่า amazing ใช้มือเดียว แล้วก็เอาดินสอเนี่ยสี่แท่งปักไปกับแท่งอะไรบางอย่าง แล้วก็วาดรูปสาวๆ blackpink พร้อมกันอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ปิดท้ายกันไปนะจ๊ะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า